เบิ่งหยังเดี๋ยวนี้
เอ้า
คิว
จะว่าหางอีหยังนี่สิเด้
หึ
เป็นตาย้านแท้
ไม่หยัง สิเทน้ำอันนี้บ่
เออ
ใส่
นะ
ขี้โกบ่ฮะ
โกบ่
ขี้โกวะ แม่นบ่ เอาขึ้นเบิ่งดู นี่หยัง ขึ้นเบิ่งดู เดี๋ยวผมอยู่ทางพี่ก่อนวะ ขึ้นค่อยๆ เด้อ ค่อยๆ เด้อ
ไม่หยังอ่ะ
ค่อยๆ เด้อ ค่อยๆ เออ ไม่หยังล่ะ แม่นบ่ โอ้ ตัวครับบัดเดี๋ยว พี่น้อง
ห่วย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 
งูหยัง
โอ้
มัน อุ้ย
มันเลยสิ
มันสิกัดได้นะ
โอ้
ไปแม่
ฮะ
ไปเอามันออกแม่
อย่า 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 บ่ไหวแนวนี่
เอ๊ะ งูหยังล่ะครับพี่น้องบัดเนี่ย โอ้ งูเขียวสิวะ ไปหยังก็ไปอยู่ในหั่น ต้องทำความสะอาดดอก มันสกปรกไหม เอาไปปล่อยเฮ็ดจั่งใดล่ะบัดเนี่ย
ไปปล่อย ไป จับ ไปแม่